กราบสวัสดีนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ สวนป่าขาดง บ้านดงหอ ตำบลบ้านต้อน อำเภอรัตนวาปีนะครับ เมื่อกี้เห็นรังนกกระจาบไหมครับ ช่วง ช่วงเดือนกรกฎาสิงหาพวกนี้นะครับ เขาจะมาทำรัง นี่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ เห็นรังเขาไหม เพิ่งก่อรังนะครับ ช่วงกรกฎาสิงหากันยานี่นะครับ กรกฎาสิงหากันยาประมาณสามเดือนนี้นะครับ ตามที่ผมสังเกตนะครับ ช่วงน้ำหลากๆนะครับ เขาจะมาทำรังในสวนป่าของเรา เพราะว่าในสวนป่าของเราจะมีบ่อน้ำเยอะนะครับ มีบ่อน้ำเยอะ ตรงนี้ก็เป็นทาง จะติดรั้วนะครับ กับ ที่ข้างๆของเรานะครับ ลักษณะของสวนป่าขาดงเรา เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ช่วงต้นปีนะครับ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง นี่ ต้นปีเนี่ย ก็จะเป็นโล่งๆลักษณะนี้นะครับ เป็นโล่งลักษณะนี้เลยนะครับ ไม่มีต้นไม้สักต้นนะครับ ทีนี้เราก็มาออกแบบ ขุดบ่อปลานะครับ ขุดบ่อ แล้วก็เอาดินมาทำเป็นโคกนะครับ ทำเป็นโคก และบนโคกเราก็ปลูกป่านะครับ ซึ่งป่าไม้ของเราก็จะมีหลากหลายชนิดนะครับ เช่นลักษณะนี้ก็เป็นยางเหียงนะครับนี่ครับ ต้นนี้คือยางเหียง นี่คือประดู่ป่านะครับ ส่วนด้านริมรั้วนะครับ ก็จะเป็นพวกต้นหว้านะครับ พวกนี้เราไม่ได้ปลูกนะครับ เป็นผลพวงของนกนะครับ เขาไปกินเมล็ดแล้วก็มาเกาะรั้วนะครับ เกาะรั้วแล้วก็มาขี้ใส่นะครับ ผลผลิตจากนกนะครับ พอเขาเกิดมาแล้วก็อนุรักษ์เอาไว้นะครับ ไอ้ต้นนี้เป็นต้น ต้นเหมือดนะครับ บ้านผมห้องต้นเหมือดนะครับ อีสานคือต้นเหมือด นะครับ ส่วนมากก็มีต้นเหมือดต้นว่านะครับ ที่มีลูกที่นกเขากินนะครับ ต้นมหาดก็มีนะครับ มหาดอยู่ด้านหน้านะครับ มหาดเนี่ย ได้กิน ลูก ปีที่แล้วได้กินลูกเยอะเลยนะครับ เราก็จะมีพี่เลี้ยงเป็นต้นกล้วยนะครับ เริ่มปลูกแรกๆนะครับ เราปลูกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ โซนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตรงนี้ก็เข้าไปตรงนี้ก็ เป็นเกาะนะครับ ข้างในนี่ รกนะครับ ไม่ได้ตัดหญ้า เป็นเกาะนะครับ น้ำล้อมรอบนะครับ นี่ลักษณะนี้นะครับ มีน้ำล้อมรอบ เราไม่ได้ตัดหญ้า นะครับ นี่นะครับ นี่ เราจะขุดเป็น ให้น้ำล้อมรอบ เป็นเกาะนะครับ ซึ่งข้างบน เกาะนี้เราก็ปลูก ป่าไว้นะครับ หนูเยอะนะครับข้างใน หนู หนูมั่งงูมั่งนะครับ นะครับ สัตว์เยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับมหาดที่ผมบอก ต้นนี้ปีที่แล้วได้กินลูกเยอะเลยนะครับ มีออกลูกรอบที่สองด้วยนะครับ นี่ครับ เออออกลูกเยอะเลยรอบที่สองออกเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ครับมหาด อร่อยนะครับ หวานอมเปรี้ยว รสชาติดี ผมนี่ชอบเป็นพิเศษเลยนะครับ สวนนี้ก็เป็นขอบบ่อ เราก็จะขอบบ่อเราก็จะปลูกลักษณะนี้ครับ ยางนาเอ้ยพะยูงเอ้ยนะครับ ยางเหียงเอ้ยพวกนี้ นะครับ ปลูก นี่เป็นป่าปลูก เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เติบโตได้ดีออกลูกแล้วนะครับพะยูงนะครับนะครับ พะยูงออกลูกแล้ว นะครับ นะครับ ดูยางนาต้นนี้ อยู่ริมๆนี่ก็ เขาโตดีนะครับ ส่วนช่องนี้ก็เป็น ทางระบายน้ำนะครับ ทางระบายน้ำจาก แปลงนาข้างบนนะครับ น้ำจะไหลมาจากข้างบนนะครับ ทะลุลงมานี่ครับตรงนี้ ทะลุมาเนี่ย นะครับเราจะไม่ให้เข้าแปลงนาของเรานะครับ เพราะอะไรนะครับ เวลาเขาใช้สารเคมีนะครับ น้ำสารเคมีก็จะผ่านตรงนี้ไปเลยนะครับ ไม่เข้าแปลงนาของเรา ส่วนตรงนี้ก็คือคันนานะครับ ใหญ่ๆอย่างเงี้ย ดูคันนาครับ ผมว่าประมาณ ห้าหก เมตรนะครับ คันนาของผมนี่ นะครับ บนคันนาเราก็จะปลูก ต้นไม้นะครับ ปลูกต้นไม้เยอะแยะเลย หลากหลายเลย มะฮอกกานี ไม้แดง เยอะแยะเลยนะครับ สวยนะครับ ต้นยางเหียงตัวนี้ งดงามเลยทีเดียวนะครับ นี่ เราจะออกแบบลักษณะนี้นะครับ ถัดมาข้างบน นะครับ ถัดมาข้างบนตรงนี้ก็เป็นแปลงนาข้าวของเรา นี่ครับ แปลงนาข้าวของเรา เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ เราออกแบบนาข้าวของเรายังไง ตรง ด้านหน้านี่นะครับ จะเป็นทิศ ตะวันออกนะครับ นี่ครับ ทิศตะวันออก ส่วนด้านหลังเนี่ยด้านหลังของผมเนี่ยนะครับจะเป็น ทิศตะวันตก นะครับ เราจะออกแบบตามแสงพระอาทิตย์นะครับคันนาเราจะ ยาวไปตามแสงพระอาทิตย์ มุมหนึ่งก็จะอยู่ ทิศตะวันออกมุมหนึ่งจะอยู่ทิศตะวันตก เหมือนไกลมากเลยนะครับ เพราะว่าเวลาแสง เขาจะอ่าแสงก็จะผ่านลักษณะนี้ครับก็เป็นบางฤดูนะครับที่ แสงพระอาทิตย์เขาจะมีเงาเห็นเงาเงาแสงไหมครับ นะครับ อ่ามันจะ บดบัง ข้าวนะครับ ตรงริมๆนี้ก็จะ ถ้า อ่าไม่รับแสง มากๆนี่ก็จะ ข้าวก็จะไม่ ไม่ออกเมล็ดนะครับจะลีบนะครับ เป็นข้าวลีบนะครับข้าวไม่มีเมล็ด อ่างามแต่ใบนะครับ นี่ลักษณะ ส่วน คันคันนาตัดขวางอย่างนี้นะครับ เราก็จะไม่ปลูกต้นไม้นะครับ พอปลูกต้นไม้ก็จะ ปิดบังแสงนะครับ อ่าปิดบังแสง นะครับ ส่วนคันนาด้านบนตรงนู้นนะครับ เราก็จะปลูกป่าไว้ นะครับ ปลูกป่าไว้ ที่เราออกแบบลักษณะนี้ก็คือ ถ้าเกิดต้นไม้เราโต มากๆนะครับโตขึ้น ใบไม้ก็เยอะพอใบไม้หล่นลงมาเราก็กวาดนะครับกวาดลงแปลงนาของเรา นะครับเราออกแบบไว้แบบนี้ กวาดลงแปลงนาของเรา นะครับ ส่วนด้านล่างคันนาด้านล่างนะครับนี่คันนี้ เราก็ทำเหมือนกัน ใบไม้หล่นลงมาแล้วก็กวาดลงแปลงนาของเรานะครับ อ่าพอกวาดลงทุกปีทุกปีนะครับเพราะว่า ใบไม้นี่เขาให้ เขาให้ทุกปีนะครับเขาร่วงหล่นลงมาให้เราทุกปี เออเราก็ กวาดใบไม้มาแทนปุ๋ยนะครับทำเป็นปุ๋ยเลยนะครับ อ่า เราก็จะประหยัด เรื่องปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับ ใส่มากก็ เกิด ดินเสื่อมโทรมนะครับ โลกร้อนด้วยนะครับ ปุ๋ยนี่ ทำให้โลกร้อนด้วยนะครับ มีกรดมีแก๊สอะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับ อ่า นะครับเราก็ พึ่งพาธรรมชาตินะครับ อาศัยใบไม้ที่หล่นลงมาทุกปีทุกปีให้เราทุกปีนะครับ ยิ่งต้นใหญ่ก็ยิ่ง ร่วงหล่นลงมาเยอะนะครับ อ่าเราก็จะได้ปุ๋ยจากธรรมชาตินะครับประหยัดเราด้วยนะครับ แล้วก็มลพิษก็ไม่มีนะครับเพราะว่าธรรมชาติจะเกื้อกูลกันนะครับ อืม อาหารเราก็ปลอดภัยนะครับ นี่ครับที่เราออกแบบ ลักษณะนี้นะครับ แต่ตอนนี้ต้นไม้เราก็ยังเล็กอยู่นะครับแต่ว่า สำหรับใบไม้แล้วก็ ก็เริ่มเริ่มได้เยอะขึ้นทุกเรื่อยขึ้นเรื่อยๆนะครับขออภัย ได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ ยิ่งต้นใหญ่ใบก็ยิ่งเยอะนะครับ นี่ประโยชน์ของเขา มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อืมต้นทุนของเกษตรกรก็คือ ปุ๋ยเคมีนะครับ คือปัญหา นะ ปัญหาต้นทุน ที่เยอะที่สุดก็คือปุ๋ยเคมีนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใส่ปุ๋ยก็ไม่ได้ผลผลิตนะครับ นี่ เรา ใช้ใบไม้เลยนะครับ อืมเราพิมพ์ใบไม้ นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวนป่าขาดงนะครับ ขอบคุณนะครับ